โอเค เอานะสามสองหนึ่งไป
โห ต้นผมโดนจริงว่ะ เฮ้ยกลางมาได้อยู่ ช้อนละ
โอ้โห พอสองร้อยปุ๊บช้อนกูเลย
<laughs> เฮ้ยยกเลยยก
โอ้โห
ไปไปไป
ออกออกเลยดีกว่า
Supra vs GTR
โอ้โหดูจาก top speed ก็ GTR กินขาด
เฮ้ยไปเรื่อยๆก็ได้พี่เดี๋ยวผมปรับ boost ได้ไงเดี๋ยวผมเอาสักห้าสิบก็ได้ boost อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
<laughs> ผมเปิด boost ห้าสิบวิ่งก็ได้
เปิด traction เอ้ยปิด traction วิ่งแม่งโคตรโหดเลยอะ
ใช่ เฮ้ยโอ้โหเฮียนาย
เอาเอาไม่อยู่
โอ้โหโหดเกิน
โอ้โหเรียบร้อย
ปิดไฟวิ่ง
อารมณ์เหมือนโดนกระบะดันตูดเลยว่ะ
<laughs>
จริงๆแม่งขับรถเจอกระบะดันตูดตลอดอะ
นี่คือพี่ตันแล้วใช่ป่ะ
ตันละสองแปดห้า
พี่ดูนี่นะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรวะ
<laughs> ยกแล้วยกแล้ว
จี ทีอาร์แม่งแรงเกิน
<laughs>
ในในในนั้นมันบอกตันเท่าไหร่สำหรับสามร้อยห้าสิบอะ
อ่า
โอ้โหโคตรแรง
แล้วก็วิ่งถึงด้วย
ครับจีครับจีครับข้างหน้าอะไรวะเนี่ย
สามสามพี่สามสาม
สามสาม สามสามเขาอ่อยให้เรานี่ว่า
เฮ้ยพี่พี่เกือบแหกโอ้ยผมนี่แหละเกือบแหก
ใจเย็นใจเย็น
ผมเกือบแหก
เฮ้ยขับสี่จะแหกได้ไง
เฮ้ยพี่
<laughs>
รถมันแรงเกินไงมาเยอะขนขนมาตั้งหลายเม็ดพี่เนี่ยมาเยอะนะ
อ้าวเขาไปทางไหนกันวะเนี่ย
เนี่ยมันก็โผล่ทางเดียวกันพี่
อ๋อ โหทางเดียวกัน
วู้ฮู
โอ้โหดู
้
ดูอ่ะโอ้โห <laughs> เฮ้ยเครื่องคนละเรื่องกันเลย
<laughs> เฮ้ยพี่แต่งมาไม่เท่ากันไง
เดี๋ยวรอรอ รอรอเขาแต่งแรงๆก่อนเดี๋ยว
ไอ้
เดี๋ยวรู้เรื่อง
คนคนขับ Supra เขารอรอเงินเดือนออกพี่
นะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราแซง อี เค ได้ก็ดีใจแล้วเว้ย
เฮ้ย เย้ พี่แสงรถบ้าน
<laughs> โอ้ยแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
อ่ะโค้งโค้งโค้ง
โหยังโยนรถผมเนี่ย
โดนเปิดไฟไล่แล้วกู โอ้โหโดนดูดตูดแล้วอ่ะ
สะกิดสะกิด
นี่เหยียบสุดตีนแล้วเนี่ย
<laughs> ของผมครึ่งเท้าพี่ครึ่งเท้าแล้วก็ผ่อนผ่อน
ไปแค่นี้แหละ โอ้โห โคตรแรง
<laughs> เบิ้ลโชว์
อ่ะยังมันยังยังมันยังมีเบิ้ลโชว์อีกนะ
<laughs>
ไม่ชอบไฟเหลืองเลยว่ะ
ฮะใช่มันแสบตาแสบตาแปลก
มันมันทำให้สีรถข้างหน้าเรามันเปลี่ยนไป
ๆใช่
มันกลายเป็นสีอื่นไปเลย โอ้อารมณ์อารมณ์เหมือนโดนรถแรงกว่าแบบจี้ตูดอยู่อะไรเงี้ย
<laughs>
แล้วมันไม่แซงเราไปสักที <laughs> เขาไปไหนกันหมดเหรอวะ
อ่ะเราแรงเกิน
เขาไปไหนกันหมดเหรอ
<laughs> เขาอยู่ในรูปกันพี่
ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่เพิ่งแซงอีเคไปไม่ใช่เหรอ
เอาอีพี่รถรถรถเขาตันประมาณสองร้อยสี่สิบ
ไม่แล้วทำไมเราตามคนอื่นไม่ค่อยทันวะ
อ่ะไม่รู้อะ บางบางหลายหลายคันเขาอยู่ในรูปพี่ผมดูในแมปตอนเนี้ย แต่เราอยู่ทางตรง แต่แต่แต่
ดูดูอันดูอัน
<laughs>
อันน่ะอันน่ะอ่ะหลบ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  อ่ะหลบหลบหลบ อ่ะหลบหลบ
พี่ฟังแต่คันผมนะ ดีนะ
ฮะ เออเนี่ย <laughs> เสียงแต่มันเท่ดีว่ะ
โอ้รถผมกลายเป็นสีเหลือง
มันมีมอดในป่าวะเกมเนี้ย
โอ้พี่ ไม่รู้อ่ะ ไม่น่ามีคนทำนะ
ถ้าถ้าถ้ามีมอดในตัดโอ้โหแม่งมันเลยเนี่ย
โหกดปื๊ดกดปื๊ดอ่ะ
โอ้ยแค่พันม้าก็แรงพอแล้วมั้ง
<laughs>
แค่นี้ก็ควบคุมรถไม่อยู่แล้ว
พันหมามีในตัดพี่
โอ้ผมพันม้ามีในตัดก็วิ่งไม่ได้นะ
<laughs> มาจอดออกไหมพี่จอดออกไหมลองดู
อ่าได้ได้
โอ้เทียบระยะเบรกพี่ดูดิ
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ค่อยได้เหยียบมากเลย
อ๋อ เออเบรกไม่อยู่ ผ่อนผ่อนผ่อน
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า Supra กับ r สามสี่ ครับ ใครจะเร็วแรงทะลุนรกกว่ากันนะ
ผมผมเปิดบูธห้าสิบพอนะเออมามามา
มา มานับเลยนับเลย
สาม สอง หนึ่งไป
ไปครับอือหือ อือหือ
เฮ้ย พอบูนห้าสิบแล้วโดนทิ้ง
ก็พอ พอได้ต้นอยู่นะเนี่ย
งั้นผมปูบูนร้อยเลยแล้วกัน
เออเอาใหม่ได้ไหมอ่ะบูทร้อยเลย
เนี่ยโอ้โหบูนร้อยวืด บูนห้าสิบผมแพ้เลยอ่ะ อ่า พี่นับเลย
เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่รถมาผมหลบก่อน
เชียร์แล้ว
หลบก่อน
เดี๋ยวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เกือบ โอเครถหมดแล้วรถหมดแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวว่า
เกือบเกือบ
เดี๋ยวตั้งลำดีๆกัน
เอาเลยพี่
มาโอเค เอานะสามสองหนึ่งไป
โห ต้นผมโดนจริงว่ะ ไอ้กลางมาได้อยู่ ช้อนละ
โอ้โห พอสองร้อยปุ๊บช้อนกูเลย
เฮ้ยยกเลยยก
โอ้โห
นี่
สงสัยเจ้าของรถแม่งไม่ได้แต่งอะไรมากเลยเนี่ย อืม เราได้ต้นอย่างเดียวอะ
เปิดสัก
ปลายแม่งไม่ได้เลยว่ะ อืมเหยียบสุดตีน อันแล้วว่าตันสองแปดห้าเอาจริงๆมันเหมือนมันเหมือนจะไปได้ต่ออีกนิดนึงนะ แต่มันก็ได้แค่นี้ว่ะ สุดๆแล้ว เต็มที่แล้ว โอ้โหดูมัน
ฉีกโชว์
โอ้ จี ที อาร์ โคตรแรงเลยครับทุกผู้ชมอะ อันนี้ยังไม่สุดเข็มเลย
ข้างหน้าโค้ง โค้งซ้ายแล้วพี่ระวังระวังพี่จะชนเหมือนครั้งที่แล้ว
เข็มตั้งสามร้อยกว่า
แต่ครั้งนี้ผมชนแทนพี่เอือ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ซ้ำครับ
เรียบร้อย
เอาวิ่งได้ต่อเฉย
ผมก็ยังอยู่
Yeah.
คันพี่บูทกี่บาท
ไม่ได้ปรับบูทอะไรมาเลยอ่ะ
อ่า
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ผมนี่แหละแหก
อุ๊ย
ครับผมสองบาร์เนี่ย
ไม่ได้ตั้งปุ่มด้วย
ถ้าเปิดร้อย
ถ้าตั้งปุ่มก็อันนี้อยู่
เฮ้ย
ดันดันดัน
โอ้แต่ต้นพี่แรงกว่าผม เปิดบุญร้อยต้นยังสู้ไม่ได้เลย เออ <laughs> โอ้ยลูกข่างลูกข่างซูเปอร์เลเตอร์
เรียบร้อย เรียบร้อย
ลูกข่าง
ทางมันแคบอ่ะ
กลับรถกลับรถ
มันเอารถไม่อยู่ประเด็นอะ
ใช่เรายิ่งรถแรงๆกันอยู่
เรียบร้อยจุดพลุเล่นแล้ว
เฮ้ย
ไปแลบเลย ไปกลับพิษดีกว่า
เอ้าพี่เป็นไรอ่ะ
ยางแตก ไฟแลบเลยอะ มันไม่มีให้ปรับบูทเลยคันเนี้ย